สวัสดีครับ วันนี้ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับ สามทุ่มเศษๆครับ พรุ่งนี้ปกติเป็นวันจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกรหนึ่งกลุ่มนะครับ แต่พรุ่งนี้ ยี่สิบ กันยายน เกษตรกรกลุ่มนี้ไม่ได้เงินส่วนต่าง รัฐบาลไม่ต้องจ่าย เพราะอะไรครับ ไปชมรายละเอียดครับ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นวันจ่ายเงิน โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ งวด สิบเอ็ด ซึ่งเกษตรกรที่จะได้รับเงินนี้ก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนเพาะปลูกกับกรมส่งเสริมการเกษตร หนึ่ง มิถุนายน หกสาม เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เป็นผู้ลงทะเบียนแล้วระบุวันเก็บผลผลิต ยี่สิบ สิงหาคม หกสี่ ถึง สิบเก้า กันยายน หกสี่ ก็มีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาแล้วนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้ เก้าบาทสิบหก สตางค์ ซึ่งเป็นราคา อ้างอิงที่สูงกว่าราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้ที่กิโลกรัมละ แปดบาทห้าสิบ เพราะฉะนั้น เมื่อราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกัน รัฐบาล จึงไม่ได้มีการชดเชย ให้เกษตรกรในงวด สิบเอ็ด นี้ เนื่องจากราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสูงกว่าราคาประกันรายได้หรือสูงกว่าราคาเป้าหมาย ที่ตั้งไว้นะครับ งวด สิบเอ็ด ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ไม่ได้เงินส่วนต่าง ครับ สวัสดีครับ